นักวิทยาศาสตร์พบความทรงจำอันน่าทึ่งของตัวต่อ การศึกษาชิ้นใหม่พบว่าตัวต่อตัวขุดตัวเมียมีพลังสมองอันน่าทึ่งเมื่อต้องหาเลี้ยงลูกของพวกมัน โดยที่พวกมันมักสร้างโพรงสั้นสำหรับวางไข่แต่ละฟอง พวกมันจะกักตุนอาหารไว้ในโพรงเหล่านั้น และจะหาอาหารมาเพิ่มในอีกไม่กี่วัน การศึกษาของนักวิทยาศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเอ็กซิเตอร์พบว่าตัวต่อตัวแม่สามารถจดจำตำแหน่งของรังพวกมันได้มากถึง 9 แห่ง แม้จะอยู่ท่ามกลางหลายร้อยรังที่เป็นของตัวต่อตัวเมียตัวอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าพวกเขายังไม่ทราบว่าตัวต่อมีทักษะสมองที่โดดเด่นเช่นนี้ได้อย่างไร แมลงเหล่านี้ให้อาหารแก่ลูกๆของพวกมัน โดยลำเลียงอาหารตามลำดับอายุ และปรับลำดับการให้อาหารใหม่หากมีบางตัวตาย และพวกมันยังสามารถชะลอการให้อาหารลูกๆบางตัว หากพบว่ามีอาหารเหลือมากกว่าหลังจากที่มันป้อนมาจากครั้งแรก เรามักจะคิดว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆ ไม่สามารถทำสิ่งที่ซับซ้อนได้มากขนาดนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกมันสามารถจดจำว่าได้ให้อาหารลูกๆ ไปที่ไหนและเมื่อไหร่ รวมไปถึงมันได้ให้อาหารกับลูกๆไว้ในแบบที่น่าเหนื่อยล้าต่อให้เป็นสมองของมนุษย์ก็ตาม แม้ว่าพวกมันจะทำรังในทรายที่ไม่มีลักษณะเฉพาะอะไรเลย และมักจะปะปนอยู่กับรังของตัวเมียอื่นๆ อีกหลายร้อยรัง แต่ตัวต่อตัวแม่ก็แทบจะไม่ผิดพลาดเลยในการที่จะกลับไปยังรังของตัวเอง